สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ นักทัศนมาตรประจำร้านแว่นตา Diamond Eye ค่ะ วันนี้กี้จะนำความรู้ในเรื่องของการดูแลสายตามาฝากกันค่ะ โดยการดูแลสายตาของกี้นั้นจะใช้ตามกฎ ยี่สิบ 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 ค่ะ โดยกฎ ยี่สิบ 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 จะใช้เพื่อลดอาการตาล้า ตาแห้ง ตาพร่ามัวรวมไปถึงอาการปวดหัวค่ะ มาดูกันเลยที่ ยี่สิบ ตัวแรกค่ะ ยี่สิบ แรกก็คือ ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อเราใช้สายตาทำงานหน้าคอม ทำงานหน้าสมาร์ทโฟน เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ควรพักสายตานะคะ แล้วก็ตัว ยี่สิบ ตัวที่สอง ก็คือ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ก็คือเมื่อเราใช้สายตาทุกๆ ยี่สิบ นาที ให้เราพักสายตาเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือ ยี่สิบ ฟุต ก็คือการพักสายตาของเราจะทำได้โดยการมองออกไปไกลๆ ยี่สิบ ฟุตค่ะ หรือใครที่ทำงานในห้องอะค่ะ เราจะใช้การหลับตาสักพักหนึ่งค่ะ ก็คือจำง่ายๆเลยก็คือเมื่อใช้สายตาทุกๆ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราจะพักสายตาเป็นเวลา ยี่สิบ วิ โดยการมองออกไปไกลๆ ยี่สิบ ฟุตค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้กี้ต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของร้านแว่นตา Diamond Eye ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ